สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ D Space นะคะ โครงการบ้านจัดสรรใหม่ในพัทยาค่ะ ไปดูกันค่ะ เรามาอยู่กันที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรนะคะ และไม่ใช่เฉพาะดีไซน์นะคะที่น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยมีระบบ smart home ทั้งหลังค่ะ เพียงแค่คุณมีมือถือแค่เครื่องเดียวค่ะ คลิกเดียวเท่านั้นค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตร โดยประตูทางเข้านะคะเป็นไม้สักพร้อมกับมือจับสแตนเลสสไตล์โมเดิร์นค่ะ พอเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ครัวยุโรป หนึ่ง ครัวไทย และพร้อมทั้งพื้นที่ซักล้าง outdoor รวมถึงสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด สิบห้า ตารางเมตร ทั้งนี้ยังสามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน ที่นี่นะคะใช้อุปกรณ์ล็อกฮาฟเล่ทั้งหลังค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านล่างนะคะ จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างส่วนนั่งเล่น ทานอาหาร และครัวยุโรป ต่อเนื่องไปจนถึงส่วนของครัวไทยค่ะ ส่วนสำคัญที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะคะ ก็คือส่วนพื้นที่นั่งเล่นค่ะ ซึ่งเป็น Double Space ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและถ่ายเทอากาศได้ดี อีกทั้งนะคะ บ้านทุกหลังในโครงการนี้ตั้งอยู่ในทิศทางที่รับลมได้ดี โดยจะหันหน้าบ้านไปทางทิศใต้และทิศเหนือเท่านั้นค่ะ มากันที่ชั้น สอง นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ โดยห้อง Master Bedroom นะคะ ทางผู้ออกแบบตั้งใจวางตำแหน่งให้อยู่บริเวณจั่วด้านหน้าของบ้าน โดยมีฝ้าเพดานภายในสูงถึง สี่ เมตร ด้วยความสูงของจั่วนะคะ ทำให้ห้องนอนมีขนาดที่โอ่โถง และให้ความรู้สึกหรูหราเป็นพิเศษค่ะ อีกทั้งระเบียงจากห้องนอนสามารถเทควิวสระว่ายน้ำส่วนตัวภายในบ้าน และมีอิฐช่องลมที่ดีไซน์มีความโมเดิร์นเป็นพิเศษ ให้ความสวยงามและให้ความเป็นส่วนตัวของระเบียงห้องนอนใหญ่ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ห้อง Master Bedroom ยังมี Walk-in Closet ส่วนตัว โดยมากับคอนเซปต์ His and Her โดยมีฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกัน สามารถจัดเก็บของใช้ส่วนตัวได้อย่างเหมาะสม มากันที่ห้องน้ำส่วนตัวของห้อง Master Bedroom นะคะ ที่นี่ออกแบบมาแบบ four piece ให้ความสะดวกสบายในการใช้งาน โดยตำแหน่งโถสุขภัณฑ์ของทุกห้องในบ้านหลังนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติ สำหรับห้องนอนที่สอง สามารถออกแบบได้หลากหลายสไตล์ ซึ่งในบ้านตัวอย่างหลังนี้เราออกแบบมาสำหรับห้องนอนลูกชายค่ะ มากันที่ห้องสุดท้ายค่ะ ซึ่งห้องนี้สามารถออกแบบได้หลากหลายสไตล์เช่นกัน แต่มีความพิเศษตรงที่สามารถมองเห็นพื้นที่นั่งเล่นจากด้านบน อีกทั้งยังมีระเบียงส่วนตัว สามารถเทควิวสระว่ายน้ำด้านล่างได้อีกค่ะ โดยในบ้านตัวอย่างหลังนี้ ผู้ออกแบบนำเสนอเป็นรูปแบบของห้องทำงาน เพื่อเป็นไอเดียให้กับลูกค้าค่ะ และส่วนสุดท้ายคือส่วนหลังบ้าน นอกจากบ้านหลังนี้จะมีสระว่ายน้ำ โถงนั่งเล่น ที่เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้ว บ้านหลังนี้ยังมีพื้นที่ที่สามารถออกแบบได้ตามใจชอบ และในบ้านตัวอย่างหลังนี้ ผู้ออกแบบได้นำเสนอเป็นสวนหินสไตล์โมเดิร์นค่ะ คือพื้นที่ซักล้าง ที่นี่ออกแบบให้มีพื้นที่สำหรับเครื่องซักผ้า ถังแก๊ส ปั๊มน้ำ ที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ และสะดวกต่อการซ่อมบำรุงค่ะ อีกทั้งยังมีทางเดินที่สะดวกต่องานซ่อมบำรุง ซึ่งเชื่อมต่อโดยตรงจากโรงจอดรถ โดยไม่ต้องผ่านตัวบ้าน สำหรับพื้นที่เก็บของอเนกประสงค์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดเก็บเครื่องมือทั่วไป อุปกรณ์กีฬา เครื่องมือจัดสวน รวมถึงอุปกรณ์ซ่อมบำรุงต่างๆ ทางโครงการของเราได้ออกแบบเพื่อตอบสนองการใช้งานดังกล่าวไว้แล้วนะคะ